พามาอัปเดตสะระแหน่มื้อวานตอนบ่ายๆ เนาะ เพิ่นอยากเหี่ยว ทุกคน ซื่นคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อวานตอนเย็นๆ อยากเหี่ยวอยู่ วันนี้สดชื่นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานเป็นอยากเหี่ยวๆ อยู่ทุกคน บ่ทันติดคัก ตอนเช้ามา ซื่นขึ้นมาพอวอทุกคน ดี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  ป้าสิยกเข้าไปไว้ในร่มเนาะ บ่ให้โดนแดดเลยตินี่ มื้อวานเพิ่นโดนแดดแหมทุกคน ป้าเข้าเมือในบ้าน กลับออกมาเพิ่นถืกแดด โดนแดดแล้วอยากเหี่ยวๆ อยู่แหม ป้าสิยกเข้าไปในร่มบัดเทื่อนี้ รู้แล้วว่าเพิ่นยังโดนแดดบ่ทันได้เนาะ ปลูกใหม่ โอ้โห